ผมอยากจะเป็นต้นแบบ ในการเรียกร้องพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ แจ้งความกับ การไฟฟ้า ที่ขึ้นค่าไฟเราโดยไม่มีมาตรฐาน คืออยากขึ้นอะไรขึ้นตามใจชอบเลยเหรอการไฟฟ้าเนี่ยถามหน่อยจะขึ้นค่าไฟขึ้นสองเท่าได้เลยเหรอ ถามหน่อยเนี่ยอีกคนที่บริหารการไฟฟ้าเนี่ยกฎข้อไหนว่าขึ้นการไฟฟ้าขึ้น2เท่าอ่ะ สถิติมันเคยขึ้นยังไงขึ้นเฉพาะเดือนที่มีการเดือนเมษาเดือนเดียวเหรอ2เท่าและที่ผ่านมาที่เขาใช้ไฟกันมาทั่วประเทศเนี่ย เขาใช้ไฟเนี่ยเดือนนึง นะ500กลายเป็นพันพันกลายเป็น 2,000 บริษัทใหญ่บางหลายแห่งโรงแรมหลายแห่ง เจ๊งวินกันหมดเพราะอะไรขึ้นค่าไฟเขาที2เท่าจาก 200,000 กลายเป็น 400,000 ไม่รู้เอาตรรกะตรงไหนมาใช้ในการขึ้นค่าไฟ แล้วบอกว่าเดี๋ยวจะเยียวยาให้ ผมก็งงมาก มันใช้กฎหมายข้อไหนในการขึ้นค่าไฟโดยไม่มีการ ยึดหลักกฎหมายว่า ค่า FT เนี่ย มันขึ้นตามใจชอบเลย ตามใจพวกมึงเนี่ยแต่ประชาชนหายทั้งประเทศเพราะอะไรเพราะจ่ายค่าไฟกันไม่ไหว ประเทศไทยจะอยู่กันยังไงถ้าค่าไฟมันขึ้นกันแบบ เนี่ยผมกำลังนั่งดูอยู่เนี่ย จะไปจ่ายค่าไฟโอ้โห 7,000 ค่าเช่าบ้านผม 7,000 ค่าไฟผม 7,000 พี่น้องประชาชนคิดดู แพงกว่าค่าเช่าบ้านผมอีกค่าไฟ ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทย ถึงอยากจะเรียกร้องพี่น้องประชาชนไปแจ้งความจับการไฟฟ้ากันดีกว่า นะ เราดีใจจนน้ำตาไหลเลยตั้งแต่การไฟฟ้าประกาศว่าจะลดค่าไฟเหลือ2ลดค่าไฟให้2สตางค์ โอ้โหฟังแล้วน้ำตาไหลเลย ลดค่าไฟพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ2สตางค์ เวลามันขึ้นกูเนี่ยมันขึ้นที สมมติค่าไฟ2บาทมันขึ้นที4บาทกลายเป็น4บาทแต่เวลามาลดให้กูเนี่ยบอกลดให้นะเห็นใจพี่น้องประชาชนลดได้2ตังค์2ตังค์เอาไว้ในปากมึงมันก็ยังไปทำอะไรไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่า ไอ้ห่า2ตังค์ กี่หน่วยวะ มันขึ้นทีเดียวเนี่ย2บาท นะ2เท่าเนี่ย 3,500 เป็น 7,000 แล้วมึงลดให้กู2ตังค์ กี่ชาติกูจะได้คืนในไอ้2เท่าเนี่ย เวลามึงจ่ายโบนัสพนักงานมึงเนี่ยจ่ายที8เดือน9เดือน10เดือน เวลามึงแดกค่าไฟชาวบ้านทั่วประเทศเนี่ยมึงแดกที่2เท่า ไม่รู้มึงค้ากำไรยังไง มันไม่รู้ว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความจับแม่งสักที แต่จะเป็นผู้นำ คนแรกเลยของประเทศไทยที่ไปแจ้งความจับการไฟฟ้า แล้วก็หาฉ้อโกง เดี๋ยวจะไปแจ้งความ กำลังนั่งดูอยู่ว่า ทุกเดือนกี่หน่วยกี่หน่วยมันผิดพลาดตรงไหนถึงเป็นการเก็บค่าไฟ2เท่า อยากจะไปให้เป็นคดีตัวอย่างของประเทศไทยซะหน่อย มันเกินไป 3,500 เป็น 7,000 นี่ดีนะมันไม่ขึ้นค่าน้ำประปา2เท่าด้วย พอการไฟฟ้ามันขึ้น2เท่าไอ้การประปาบอกว่าเอ้ยกูไม่ได้ขึ้นมานานนะกูจะขอขึ้นด้วยเหมือนกันค่าน้ำประปา อีกหน่อยแม่งก็ต้องไปเจาะบ่อบาดาลกันแล้วไม่ต้องใช้น้ำประปากันแล้ว เพราะว่ามันจะขึ้นราคาเราอย่างเดียวรัฐวิสาหกิจของเมืองไทย นี่คือบทบาทหน้าที่ของ รัฐบาลที่ควบคุม หน่วยงานของรัฐ แล้วก็ขึ้นค่าไฟตามใจชอบ โดยไม่พอ จะเลือกตั้งปุ๊บเฮ้ย ถ้าได้เป็นรัฐบาลต่อ จะลดค่าไฟให้ทันที พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไปปราศัย ที่ภาคใต้บอก ถ้าผมได้เป็นนายกต่อผมได้เป็นรัฐบาลต่อผมจะปราบปรามยาเสพติดให้มัน หายไปจากประเทศไทยให้มันหมดไปจากประเทศไทย ผมฟังแล้วน้ำตาไหล8 ปีที่ผ่านมาคุณเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เป็นรัฐบาลมาทั้งอยู่ในคณะปฏิวัติแล้วก็อยู่ในรัฐบาล คุณไม่เคยคิดจะปราบปรามยาเสพติดอย่างจริงจังเลยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คุณเป็นคนเดียวในประเทศไทยที่ทำให้ยาบ้าจาก300 บาทเหลือ5 บาท ไม่เคยเจอนายกรัฐมนตรีคนไหนที่ทำให้ยาเสพติด ยาบ้าจาก300เหลือ5 บาทนอกจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามาเป็นนายกรัฐมนตรี คุณทำให้คนรวยกับคนจนสามารถซื้อยาบ้าในราคา5 บาทมาเสพกัน นะครับอย่างอิ่มหมีพีมันโดยเท่าเทียมกัน นี่คือการลดความเหลื่อมล้ำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาโดยทำให้ยาบ้าจาก300เหลือ5 บาทเท่าเทียมกัน นะไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวยที่ซื้อยาบ้ามาเสพได้ในราคา5 บาท8 ปีที่คุณอยู่มานะ4 ปีที่คุณเป็นรัฐบาลมา คุณพอตอนนี้คุณจะมา ขอต่อเป็นรัฐบาลอีก2 ปี คุณบอกว่าถ้าคุณได้เป็นรัฐบาลต่อคุณจะป้าให้มันหมดสิ้นไปจากประเทศไทย ไอ้ตอนที่คุณอยู่มา4 ปีเนี่ยเห็นมึงจะปราบเลย ไม่แต่ทำให้เนี่ย demand supply เนี่ย ตลาดจนราคาเหลือเม็ดละ5 บาทจาก300 บาท นะเหลือ5 บาทพี่น้องประชาชนคนในประเทศ เมื่อตอนบ่ายๆนะครับ ก็ไปขึ้นศาลสงขลานะครับกับท่าน อดีตอธิบดีกรมการค้าภายในท่านวิชัยโภชนกิจนะครับ ก็ได้มีการพูดคุยกัน ในเชิงสมานฉันท์นะครับที่ศาลจังหวัดสงขลา นะ ก่อนอื่นก็ต้อง เรียนพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ คดี นายวิชัยโภชนกิจอดีตอธิบดีกรมการค้าภายใน ได้ฟ้องผมเป็นจำเลยที่ศาลจังหวัดสงขลาในคดี ความผิดพรบคอมพิวเตอร์นะครับ เรื่องของหน้ากากอนามัย นะ ซึ่งก็ได้มีการทำความเข้าใจกัน แล้วก็ได้มีการพูดคุยกันในเชิงสมานฉันท์นะครับ ก็ ได้รับความ นะครับ เมตตาของท่าน นะครับวิชัยโภชนกิจ ได้มีการถอนฟ้องผม นะครับที่ศาลจังหวัดสงขลา นะ แล้วก็ผมก็ต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศว่า นะ เพื่อในการแสดงความรับผิดชอบของ ผมในฐานะที่เป็นประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรม นะครับ ก็ต้องกราบขอโทษ ท่านวิชัยโภชนกิจอดีตอธิบดีกรมการค้าภายในนะครับ นะ ที่ทำให้ท่านได้รับความเสียหาย นะครับ ซึ่งได้มีการเอาพยานหลักฐานมาเปิดดูกัน ต่อหน้าท่านผู้พิพากษา นะครับ ในลักษณะของการสมานฉันท์ที่ศาลจังหวัดสงขลา ก็พบว่าในวันที่มีการประชุมกันเมื่อวันที่ 29 นะครับ ที่มีการประชุมกับ 11 บริษัท ท่านวิชัยไม่ได้เข้าร่วมประชุม นะครับไปงานศพของ ที่บ้านที่จังหวัดสงขลา นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมได้มีการ นะไลฟ์สด ในวันที่ 11 ในวันที่ 16 17 20 29 มีนาคมและวันที่ 1 เมษายน 2563 นะครับซึ่งเกี่ยวกับ การขาดแคลนหน้ากากอนามัย แล้วแอลกอฮอล์และได้มีการพาดพิงถึงนายวิชัยโภชนกิจอดีตอธิบดีกรมการค้าภายใน นะครับ ว่ามีพฤติกรรมในการสอบไปทาง ทุจริตในหน้าที่นั้นนะครับเป็นเรื่องที่ ข้าพเจ้าเข้าใจในทางที่คลาดเคลื่อนและก็ไม่ถูกต้อง ในข้อมูลข่าวสารดังกล่าวซึ่ง จากการตรวจสอบเนี่ยครับเพราะว่านายวิชัยนะ ไม่ นะครับไม่ได้มีการทุจริตแต่อย่างใดนะ ซึ่ง อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าผมก็ต้องแสดงความรับผิดชอบในการขอโทษ คุณวิชัยโภชนกิจนะครับ ทั้งที่ศาลแล้วก็ นะครับในรายการโคนันเมืองไทยวันนี้นะครับให้พี่น้องประชาชนทราบโดยทั่วกัน พี่น้องประชาชนครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับ เราจะมีการยื่น หลักฐานนะครับ เกี่ยวกับ ดาราคนดังของเมืองไทย ระดับซุปเปอร์สตาร์ แล้วก็ อันนี้ฝ่ายชายนะครับ แล้วก็จะมีดาราฝ่ายหญิง นะครับ ที่เป็น ดาราที่มีชื่อเสียง ในวงการบันเทิง กับพวก รวมแล้ว จำนวนมากนะครับ ที่เป็นเจ้าของเว็บพนันออนไลน์ รายใหญ่ระดับประเทศ ที่มีเงินหมุนเวียนเข้าออก ไม่ต่ำกว่า 4,000 ล้านบาท นะครับ เรียนพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ การเปิดโปงเว็บพนันออนไลน์ในประเทศไทย นอกจากเพจเหยื่อ นะครับ ก็มีโคนันเมืองไทย ที่ได้มีการดำเนินคดี กับเจ้าของเว็บพนัน หลายรายนะครับ วันพรุ่งนี้ก็เป็นอีก ผลงานอีกชิ้นหนึ่ง ที่เราได้มีการรวบรวมพยานหลักฐาน จนครบถ้วนแล้วนะครับ ที่จะมีการร้องทุกข์กล่าวโทษดำเนินคดีอาญา ในเวลาบ่าย 2 โมง ที่กองบัญชาการตำรวจไซเบอร์นะครับ เพื่อเอาผิดกับ ดาราซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยของเมืองไทย ในวงการบันเทิง แล้วก็ ทั้งหญิงและชายกับพวก จำนวนหลายคนนะครับ นะ ซึ่งมีการเปิดเว็บพนัน ถือว่า เป็นระดับต้นๆของประเทศ ที่เราใช้เวลารวบรวมหลักฐาน มาเป็นเวลาเกือบ1 เดือนเต็มๆจนได้ข้อมูลหลักฐาน เชื่อมโยงถึงดาราซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยคนนี้ นะครับ รวมทั้งฝ่ายหญิงด้วยนะครับที่เป็นดารา ชื่อดังของเมืองไทย นะครับ ซึ่งเราขอใช้เวลา ให้ทางกองบัญชาการตำรวจไซเบอร์ทำงาน